สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ชื่อไอซ์ณปภัสจรเอกาค่ะ เป็นนักธุรกิจ Legacy ตำแหน่ง 7 Manager ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไอซ์มีข่าวดีจะมาบอก แล้วก็อยากจะมาส่งต่อความโชคดีที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้นะคะ เพื่อนๆเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่าวันนี้เราอยากได้อะไรที่สุดในชีวิต เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนะคะ เราอยากจะ ทำอะไรเพื่อคนที่เรารักนะคะ แล้วเราจะใช้เครื่องมือไหนล่ะ ในการที่จะทำเพื่อ สิ่งที่เราอยากได้ ตอบแทนคนที่เรารัก แล้วระยะเวลาล่ะ สิ่งที่เราทำอยู่ตอบโจทย์หรือเปล่า มันทันเวลาของเราไหม ทันเวลาของคนที่เรารักไหม เพื่อนๆลองตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเองทุกๆวันนะคะ แล้วเพื่อนๆจะพยายามหาเครื่องมือนะคะ ที่จะตอบโจทย์เหล่านี้ เป็นโจทย์ชีวิตที่เราจะต้องหาเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งนะคะ มาทำให้มันเป็นความจริง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ การ ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไอซ์เองก็เริ่มจากการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของรูปร่างสุขภาพนะคะ ซึ่งวันนี้ก็โชคดีมากๆเลยที่ได้รู้จักกับเครื่องมือนะคะ ที่เรียกว่า Reborn Reborn คืออะไร Reborn คือศาสตร์ฟื้นฟูโภชนาการสมบูรณ์แบบนะคะ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงสุขภาพของเรา ฟื้นฟูสุขภาพของเราให้ดีขึ้น จากการเอาไขมันออกฟื้นฟูทุกระบบในร่างกายนะคะ เปลี่ยนเราให้เป็นคนใหม่ในร่างเดิม สมชื่อกับ Reborn เลยนะคะ แล้วผลพลอยได้ของมันก็คือ การที่เราได้มีรูปร่างที่ดีขึ้น พอหลังจากที่ไอได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปร่างสุขภาพแล้วนะคะ วันนี้ได้เข้ามาเรียนรู้สึกเราโชคดีมากๆ เชื่อไหมคะว่า ถ้าไอแค่รูปร่างดีสุขภาพดีขึ้น แล้วไอก็แค่เป็นคนสวยขึ้น ไอจะไม่ได้สร้างคุณค่าไม่ได้ส่งต่อความโชคดีให้กับผู้คนที่เขามีปัญหาเหมือนกับไอเลยนะคะ ไอได้ส่งต่อคุณค่าช่วยคนป่วยอาการหนักนะคะ ช่วยคนที่เขามีปัญหาเรื่องรูปร่าง ซึ่งเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของ อารมณ์นะคะ เรื่องของจิตใจด้วยก็ได้จากคำ คนอื่นที่มากระทบกระทั่งจิตใจเขานะคะ เชื่อไหมคะว่าเราอะอยากจะช่วยเหลือเขาเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เราลองเปลี่ยนจากการดูถูก เปลี่ยนจากการบูลลี่เขานะคะ มาเป็น ส่งต่อเครื่องมือดีๆให้กับเขาดีไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คือไอเข้าใจเลยคนที่ได้เจอ กับสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ มันผลกระทบต่อจิตใจแค่ไหน ยิ่งถ้าเป็นคนที่เรารักนะคะ เราจะยิ่งเสียใจมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้พอไอได้เข้ามา รู้จักกับบริษัท Legacy คือรู้สึกโชคดีมากๆกับ CEO นะคะ คุณวันโชติกวันนะคะ เป็น เจ้าของบริษัทที่ใจดีมากๆนะคะ เห็น ความสำคัญ เห็นประโยชน์หลักของผู้บริโภค ประโยชน์หลักของนักธุรกิจทุกคนนะคะ เราเริ่มจากการเป็นผู้ให้ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ เราจะให้โดยที่ไม่ให้คนอื่นเสีย อันนี้คือสโลแกนที่พี่วันพูดแล้วก็ตอกย้ำพวกเราตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราโชคดีมากเลยที่ได้อยู่ใน Legacy นะคะ แล้วเรายังมีระบบการส่งต่อที่ทำซ้ำกันได้นะคะ ธุรกิจอื่นยิ่ง Copy เรายิ่งจนนะคะ แต่ที่นี่เรา Copy กันเรายิ่งรวยนะคะ สอนคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น สร้างคุณค่าให้กับพวกเขานะคะ แล้วเราก็จะมีคุณค่ามากขึ้น เราเคยถามตัวเองไหมว่าวันนี้เราเกิดมาทำไม ถ้าเราไม่ได้เกิดมาสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น เราไม่ได้ทำตัวเองให้มีคุณค่า และสิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆได้เปลี่ยนแปลงชีวิต อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจ เปิดโอกาส ตั้งใจฟังที่ไอซ์จะพูดต่อไปนี้นะคะ ในงาน The Secret of the Millionaire Mind นะคะ จะมีนักธุรกิจ 3 รหัสแรกของบริษัท Legacy นะคะ มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ เริ่มจากคุณทอมธเนศลีลาพร พวกเรารู้จักเขาใน สมญานาม บุรุษส่งฝันนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขียนหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลัง นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตผู้คนมาแล้วหลายพันหลายหมื่นคนนะคะ เพราะว่า มีประสบการณ์ของคุณทอมอยู่ในเล่มนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนที่ผ่านชีวิตมาไม่น้อยนะคะ แล้วก็อยู่ใน ธุรกิจ การทำเครือข่ายเนี่ยมามากกว่า 18 ปีนะคะ ใครที่ได้รู้จักกับพี่ทอมธเนศเนี่ย บอกเลยว่าคุณจะโชคดีมากๆนะคะ
เราจะได้ทราบว่าวิวัฒนาการของธุรกิจเครือข่ายในช่วง 20 ปีเนี่ยเทรนด์เป็นยังไง แล้วธุรกิจ Legacy ทำไมถึงเป็นธุรกิจ Attraction Marketing นะคะ ไม่ต้องตื้อง้อขอขาย การเปลี่ยนเครื่องมือสื่อสารหรือโทรศัพท์มือถือที่เราถืออยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ ให้กลายเป็นเครื่องผลิตเงินแสนเงินล้านได้นะคะ ไขมันแลกเงินคืออะไร ทำไมใครๆถึงผอมสวยรวยและสุขภาพดีได้ พี่ทอมจะมาตอบคำถามนี้ให้กับพวกเราทุกคนเลยค่ะ
คนที่2จะเป็นคุณตีสุวิชัย สินค้าใน Legacy ทำไมถึงมีจุดเด่น และทำไมผู้คนถึงต้องหันมาสนใจการทานอาหารเสริมมากขึ้น ทำไมผู้คนจะต้องหันมาใช้ศาสตร์ฟื้นฟูแทนการรักษานะคะ เหตุผลสำคัญนะคะที่หลายๆคนเนี่ยรู้แล้วจะขอทำธุรกิจกับเรา ก็จะมาให้เคล็ดลับด้วยว่าทำยังไงเราถึงจะสำเร็จ ในธุรกิจ Legacy นะคะ ส่วนคนสุดท้ายนะคะสำคัญมากๆ คนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของ Legacy เขาจะมาบอกกล่าวเรื่องราวว่าทำไมธุรกิจ Legacy ถึงเติบโตสวนกระแสโควิด นะคะ อาวุธหลักของ Legacy เนี่ยมีดีอะไร ทำไมจะต้องเข้ามา ทำ Legacy นะคะ
เพราะอะไรทำไม Legacy ถึงยากที่จะมีคู่แข่ง
แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากธุรกิจ Legacy เรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่นุกธนสิทธิ์เนี่ยตอนนี้มีรายได้เท่าไหร่จากธุรกิจ Legacy นะคะ เชื่อแน่ว่าทุกคนจะต้องตาลุกวาวแน่นอนนะคะ งานนี้นะคะเพื่อนว่าราคาเท่าไหร่ เชื่อไหมว่าถ้าเราไปฟัง คนสำเร็จ รายได้หลักเดือนละหลัก10ล้านนะคะ เชื่อไหมว่าเพื่อนๆต้องจ่ายเงิน 2 3 4 หมื่นเลยก็ว่าได้ แต่ในงานนี้ เพียงแค่300 บาทเท่านั้นเอง แล้วยังจะมีพี่เลี้ยงมีโค้ชจับมือคุณทำด้วย ด้วยการใช้ระบบเดียวกัน เครื่องมือเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะสำเร็จได้เหมือนกัน วันนี้ไอซ์อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้มีรายได้หลักแสนหลักล้านนะคะ แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมารายได้เราเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ รายได้เราเพิ่มขึ้นทุกเดือน อันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าถ้าเรายังอยู่กับ Legacy เราไม่ได้ก้าวออกไปจาก Legacy นะคะ เราจะประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีพิมพ์เขียวแล้ว เรามีคนที่ เป็นป้ายบอกทางนะคะ ว่าวันนี้ถ้าเราทำเหมือนเขาทำแบบเขา เราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนเขาแน่นอน ยังไงนะคะ ถ้าคุณได้รับคลิปนี้ให้รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าวันที่ 18 นะคะ จะเป็นวันสุดท้ายที่ทุกคนจะลงทะเบียน แล้ววันที่ 21 เนี่ย เราจะได้มาพบกันนะคะ กับทั้ง 3 มนุษย์หลักล้านนะคะ มาพบกันให้ได้นะคะ แล้วเราจะโชคดีไปด้วยกันค่ะ ส่งต่อความโชคดี ส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนให้ได้มากที่สุด ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ